ออกเสียงผิดยังไงนี่บอกได้นะครับ ยู สิบหก ไปแข่งที่สนามปหนึ่งครับ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรนี่สามารถส่งแล้วเริ่มเล่นครับเป็น โรงเรียนพวกเริ่มเล่นก่อนครับผม ยาซี ยิตยาผู้มั่งคั่งครับเอฟซีเบอร์เจ็ดของภูวิทยาเอาแล้วครับหนองบุญมากตัดได้หนองบุญมากไทยเข้าไปแหมโดด โดด ภูวิทยาโอ้ยพลิกไม่ได้ครับหมายเลขเจ็ดของภูวิทยาทิ้งเข้าไป ยื้อได้ไม่ล้ำยิง โอ้โหเข้าไปแล้วครับโอ้ โอ้ภูวิทยาครับออกนำหนองบุญมากประสงค์วิทยาไปแล้วหนึ่งปะอย่างได้แม่โดนภูวิทยาตัดได้ครับเสียหลักล้มโอ้สไลด์อยู่ครับบอลครับปั๊มออกมา ใครได้เอาแล้วเข้าทางหนองบุญมากเอาสไลด์ไม่อยู่ครับ เปิดเข้าไป ติด ภูวิทยาขวดโอ้โห แถวสองยังเป็นหนองบุญมากมาใหม่ หนองบุญมากหนองบุญมากยังไง ยังไงยิงโอ้โห โอ้โห ตีเสมอทันควันเลยครับสำหรับหนองบุญมากครับโอ้ อย่างเร็วเลยครับสำหรับแทง ว่าได้ด้วยครับ โอ้มีเสียงนกหวีดอีกแล้วครับเอาแล้วก็มีของแถมครับจังหวะนี้ ใบเหลืองมาแล้วครับ ภูวิทยาครับ ยิงโอ้ยโอ้เข้าไปแล้ว <laughs> ผู้รักษาประตูของ หนองบุญมากครับปัดบอลไม่ออกครับ เป็น เอฟ ซี เบอร์ไหนเนาะ ฟรีคิกของภูวิทยาเปิดเข้าไป ยิงได้ไหมยิงโอ้ กลายเป็นภูวิทยาครับ บุกขึ้นมาจังหวะ เปิดเข้ามา เอาแย่งกันเองครับหนองบุญมากยิงโอ้โห ประตูที่สองมาแล้วครับปลุกความหวังโอ้โหเตะบอลไม่โดนกันครับ เอาแล้วครับภูวิทยาตั้งหลักได้แล้วครับ หลังจากโดนกดอยู่ไปหนึ่งปีเข้าไป เอา ประตูที่สี่ ภู่วิทยามาแล้วครับ ไอ้โอ้โหหลบอีกแล้วครับหมายเลขยี่สิบสี่โอ้โหสวยครับจี้เข้าไปยิง เข้าไม่เข้าเข้าไปแล้วโอ้โห กลายเป็นภู่วิทยาครับออกห่างไปเลยครับปิดประตูฝาโลงไปเลยครับโอ้โหตอกประตูไปเลยครับลูกนี้ จบเกมแน่นอนครับโอ้ หมดเวลาการแข่งขันครับ